ก็ขุดพังเลยหั้นแหล้ว
สับวางเอาก็ได้อาจจะเอาสับเก่า
ไล่เอาแต่สามไล่ไล่เอาแต่สามครั้ง
สามด้าน
แม่น
อ่าไล่เอาแต่สามด้าน
สามด้านเอา
พอดีเท่าไหร่บ่สิบแปดตัวนี้
สิบแปดสามสิบหกสามสิบหกมาใส่ <coughs> มาใส่สิบเอ็ด
ทั้ง ทั้งหลังอีก
สี่สามสิบหกสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดลักบ่
แม่น
สี่สิบเจ็ดลักเนาะสี่สิบเจ็ดลักพี่น้องเอ้ยเนาะคู่แรกบัด
ยังสามหลักอยู่บ่ถึงห้าสิบ
ป๊า ด
ว่าแสนว่าจะไปหาไม้มาเทียบเทียบให้บ่สิงเราไป
เกือบ เกือบอันเกือบห้าสิบลัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่นเด้
เออ มันมันห่างแม่นห้าสิบ
อืม
มันเว่าระยะจ้อเนาะ
อ่าจ้อแม่นแม่นเพราะว่าอันนี้ครับปกติเราสิเอาสองเมตรเนาะ
อืม สองเมตร
อ่าลักหัวเราสิเอาสองเมตรเด้
อันนี้วางสองเมตรแหละเขาเฮ็ด
อ่า
อันคือตั้งพ่อพังเลยสองเมตรบ่พ่อ
อืม
คำนวณเรื่องลักหัว
กว่าสอง
อ๋อ
แล้วก็กับตะข่ายเนาะพี่น้องเอ้ยสังซั่นก็อันผู้ที่แจ้งกับทางบ่สิงเพิ่นเลยมื้อนี้เนาะเรื่องหัวพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาแล้วเนาะว่าสิอยากอ้อมหัวให้ทางบ่สิงว่าซั่นเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งลักหัวว่ามันสิลักหนึ่งเท่าใดที่ว่าเขาเจ้าตัดมาแล้วอะนะ
โดย
อ่าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัว
กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาเนลอีกแล้วพี่น้องอีกเนาะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของบ่าวซิงพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าพอดีว่ามาถามไทยเบิ่งเนาะเรื่องไก่พี่น้องเนาะว่าย่านเนาหาบ่เห็นมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าเห็นแล้วเนาะถามเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อคืนนี้เราก็หา อ่าว่าวุ่นอยู่พี่น้องเนาะยันไก่บ่เห็นพี่น้องเลยว่าไก่เสียว่าซั่นเนาะอ่าบางเทื่อมันอาจบ่บ่มีหม้องนอนเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางเทื่อก็พู้นแหละว่าถ้าว่าแล้วก็ทางเราก็สิได้เฮ็ดอ่าแล้วงานแล้วการแล้วก็สิได้อ่าถ้าว่ามีเวลาเวลาเนาะก็สิได้เฮ็ดคอกไก่ให้เลาพี่น้องเนาะอ่าพอได้ให้ไก่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเนาะทางเราก็สิได้เข้าไปอ่าเห็นทางว่ามีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องเนาะทางว่าแสนมีข่าวดีมาแจ้งเรื่อง อ่าลักหัวนี่แหละพี่น้องเนาะมีงบทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่ว่าทางแม่เพิ่นได้ทางก๊อกน้ำให้บ่สิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้อ่าว่าสิแอ้มอ่าลักหัวเนาะให้บ่สิ่งแล้วก็แอ้มตะข่ายนำว่าซั่นเนาะดีอกดีใจนำที่ทางบ่สิ่งสิมีหัวแล้วพี่น้องเนาะพอดีแล้วไก่เราก็สิบ่ได้ไปไกลพี่น้องเนาะเพราะว่ามีหัวมีตะนางนำก็สิได้กินอยู่บริเวณแถวเรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะบ่หลายก็ยืดยาวพอสมควรเนาะสิเข้าไปหาทางบ่สิ่งกันเลยพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องเนาะ
เออ
แบบแบบเฮาหาเอารถบ่วะ
เออ
เออแบบบ่ต้องอันวัดแทกบ่
บ่แท้ก็ได้เพราะว่าระยะเฮามันฮู้เลยเด้ว่าระยะเฮามัน15คูณ20เนาะ
อืมเอาเอาซะเด้อ
อืม ลักลักหัวบ่
เออมันสิหามันสิลัก
ตอนแรกว่าสิหาไม้มาวัดเทียบเทียบเบิ่งบ่ได้นี่
บ่
อื ช่างช่างกะบ่มีกะเอาบ่
เออสร้างกล้าเออเอาจ้ะเนาะ
สิบห้าเหลือห้าเหลือห้านะกะสองอันก็สามเมตร
อืม
สามเมตร ตกอยู่
ข้างข้างนี้น่ะ20เนาะสองข้างนี่เนาะ
แม่น
20นี่เนาะ
เช้าแล้วหน้า
20 เป็น40 เนาะ
หน้าหลังฮะเออ
อ่าเป็น40เนาะรวมกันเนาะ
หืม
ฮะ
สิบห้าเมตรนี่มันได้สิบห้าเมตรนี่มันสิบลัก
สองข้างบ่
เออ
สิบลักนะเฮาหารระหว่างแจมันนี่ได้บวกอีกสองนะเป็นสิบเจ็ดมึงเดินไล่อยู่ตัวนี้สาวสิบห้า
อา
ยังห้าเมตรห้าเมตรสองอันนี่ก็สามเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าสิบสิบแปด
สิบ จักว่าสิบ่ฮอด50ต้นพู้นจัก
ข้างหนึ่ง 18บ่
สิบแปดเบื้องสาวนี่
18หลักเนาะ
แม่น
อันนี้คือความห่าง
แม่นห้าสิบ
แม่น 50เนาะ
แม่น 50
อืม
เอ่อ
สิบแปดสองอันนี่ก็สามสิบหกแล้วก็มาไล่
อืม
สองข้างนี่56หลักเนาะเนาะวันนี้ตัวนี้15เมตรตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บัด เออ เออสิบห้านี่ก็สิบลัก
อืม
สิบละสิบลักนะมันก็เป็นไล่ไอ้มันใส่กันนี่ก็สิบมันเป็นสิบเอ็ดเพราะว่ามันห่วมลักห่วมกันเด้
โดยโดย
สิบเอ็ดตัวนี้ก็สิบเอ็ดนะหน้าก็สิบเอ็ดนั่นแหละปะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีหลักเด้อทางนี้เนาะแต่ว่าเราบ่
โยยันว่าเจ้าอย่าแบบจากเห็ดแบบถาวรก็ถือว่าเฮาเน่งเห็ดความงามเลยบ่หรือว่าสิเอาตัวนี้ก็แล้วแต่
แนบใส่อีกบ่ หรือว่าแนบใส่อีกบ่
เออหรือว่าสิเสริมในนี่ก็แล้วแต่
อ้าวก็ก็ถือว่า ได้แล้วมั้งนี่ก็
เอาตอกติดตัวนี้แล้วเอาลัก
เฮาก็นี่รับแต่เสาตัวนั้น15เมตรเฮาก็ขุดพังเลยหั้นแหล้ว
ซับว่างเอาก็ได้อาจจะเอาทำเก่า
ไล่เอาแต่สามไล่ไล่เอาแต่สามครั้ง
สามด้าน
แม่น
อ่าไล่เอาแต่สามหลัก
สามด้านเอา
พอดีเท่าไหร่จ้ะบ่18ตัวนี้
สิบแปดสามสิบหกสามสิบหกมาใส่ <coughs> มาใส่สิบเอ็ด
ทั้ง ทั้งหลังอีก
สี่สามสิบหกสี่สิบเจ็ด
47หลักบ่
แม่น
47หลักเนาะ47หลักพี่น้องเอ้ยเนาะฮู้แล้วบัดนี้
ยังจำหลักอยู่บ่ถึงห้าสิบ
ป๊า ดโธ่
ว่าแสนว่าสิไปหาไม้มาเทียบๆให้บ่สิงเราไป
เกือบ เกือบอันเกือบ 50 หลัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่นแหล้ว
เออมันมันห่างแม่นห้าสิบ
อืม
มันเว่าระยะจ้อเนาะ
น่าเจาะแม่นๆเพราะว่าอันนี้เราปกติเราสิเอาสองเมตรเนาะ
อืม สองเมตร
อ่าหลักหัวเราสิเอาสองเมตรเด้
อันนี้วางสองเมตรแหละนี่เขาเฮ็ด
อ่า
อันคือทางพ่อพังเลยสองเมตรบ่พ่อ
อืมกว่าสองก็มีเท่านั้นน่ะมันอันนั้น
เออ สองเมตรสองเมตรเนาะ
เยินกว่าสองก็มี
เอาสิเอาอยู่บ่หัวนี่เอาอยู่บ่หัวฮะอ้อมให้อ้อมอยู่บ่หัวนี่
อ้ออยู่บ่ติ
อ้อมอยู่
อยากอ้อมอยู่
อืม
อยากอ้อมอยู่เดี๋ยว
ขุดขุดเองได้บ่สิงเอ้ย
เออคุณเองได้บ่คุณเองคุณละหัวเองได้บ่คุณละหัวแล้วก็อ่าแอมอ้อมตะข่าย
ขุดเองขุดได้บ่ ได้อยู่แล้วว่าได้อยู่บ่
อะไรอยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่เนาะ
เอ อ
เออ
อ่าโอเคซั้นเนาะถามเบิ่งก่อนได้พี่น้องย้านว่าบ่ได้เนาะ
เออ
โยมันยังก็เพิ่นชื่อให้ก็เฮ็ดเอาแหละแหล้วเฮ้ยมันได้เป็นแต่จ้าง
อืม
ให้เอาเจ้าของเลยเนาะ
เออ
เออ
ก็อีต้นเพิ่นแหน่ ก็ก็อยากให้เจ้าออกให้งานนำแน่แหละแนวน่ะ
บ่เอามันก็ขุดขุดลักหัวแล้วก็แอ้มตะข่ายอะนะ
อื
ก็
ม
มันก็มันบ่ได้นั่นดอกเนาะเออได้อยู่ตัวนี้ก็ว่าก็พากันเฮ็ด
ก็เฮ็ดช่วยๆกัน
อืม
ทางเราก็เฮ็ดช่วยอยู่ดอกขุดนำแอ้มนำกันนั่นแหละเฮ็ดนำกันนี่แหละเนาะว่าซั่น
ขุดลัก อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆขุดขุดแล้วก็พังพังแล้วแล้วก็เอาตะข่ายมาอ้อมบัดนี้
โดย
ตะข่ายนี่ไล่ไว้แล้วสี่เกาะ
ก่อละ20เมตรเนาะ
เอ้าสมมุติว่าเราอ้อมอ้อมเบิดแล้วนี่ อันนี้เราบ่อ้อมก็ได้แล้วบ่นี่เนาะ
ที่จะกันเปื้อนก็พอแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดให้กันเปื้อนแล้วก็แล้วเด้เนาะ
เออคันว่าอ้อมบ่ได้สิอ้อมไปยังหลายชั้นแท้
สิอ้อมบ่ได้เข้ายากอีกเด้เนาะ
เออ
อา
รถสิไขซ้ำด่านประตูอิหยังแหละ
แต่ว่า
เข้าชั้นแล้วแล้วยังชั้นนี้
เอ่อเราก็แอ้มแต่เฮ็ดเฮ็ดประตูทางนั้นก็พอเนาะ
เออ
เออ
แอ้มแต่ทางนั้นแหละก็แล้วแล้วบาดนี้
เฮ็ดเฮ็ดประตูไว้หั้นน่ะก็แอ้มไปเลย
ตัวนี้เราก็เอาไว้แอ้มบัดสิเป็นครัวพุ่นบาดนี้บัดเราก่อออกจากห้องน้ำอะนะ
เออ ก็จะคืออยู่นะเอาไปอ้อมบ่อนบ่อนเราดังพื้นดังไผน่ะ
ห ม้องเราหม้องเรา เนาะทางพื้นทางไผน่ะ
บ่อนไว้ถ้วยไว้บ่วงยันหมูมาเข้าไปเฮ็ดกระทบกระแนง
เออ เดี๋ยวเอาตัวนี้เอาไว้แอ้มต่างหากนี่
อืม
บัดนี้น่ะชุดเรือตัวนี้น่ะแอ้มไว้อันเทพื้นไว้น่ะพอ
เทเทเทแต่กันเปื้อนไว้ก็พอเนาะ
อา
กับหนึ่งมากันเฮาแอมน่ะก็จักได้ได้จะเฮาว่าคิดนะคันแอมจะคือมันหอมบ่จะคือแบบใดนะคันคันอ้อมมันนี่นะ
อืม
คันป้าลงนั่นนี่มันบัดเบิ่งบัดคักไปแนว
อืม
มันก็สิโล่งกว่าเนาะบ่
หนึ่งได้ แม่น
โดย
เพราะว่าได้ๆก็เฮาเฮ็ดหัวมันได้ใส่ตะข่ายอ้อมอยู่แล้ว
บ่ อา
แล้วจะไปอ้อมแล้วก็อ้อมเปลืองไปซื่อๆบ่จัก
อืม เอ้าสบายดีบ่สิง
สมมุติว่า
อา
สบายดีเด้อเนาะโอ้ยของข้อยคือย้อนแสงอะ
เอา เดี๋ยวสิถามทางแม่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนที่เราคุยกันก็
โดย
เออ
ยังบ่ได้มีข่าวว่าสิอั่น
อ่าแอ้มแอ้มรั้วเนาะ
อ่าอ้อมอ้อมรั้วให้เพิ่นน่ะนะพอดีทางแม่เพิ่นโทรมาเมื่อเช้านี่พี่น้องเนาะว่าให้คำนวณเรื่องลักรั้วแล้วก็กับตะข่ายเนาะพี่น้องเอ้ยจั่งซั้นก็อั่นพอดีแจ้งกับทางบ่าวสิงห์เพิ่นเลยมื้อนี้เนาะเรื่องรั้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาแล้วเนาะว่าสิอยากอ้อมรั้วให้ทางบ่าวสิงห์ว่าซั่นเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งลักรั้วว่ามันสิลักหนึ่งเท่าใดที่ว่าเขาเจ้าตัดมาแล้วอะนะ
โดย
อ่าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัว
โอ้สำหรับประตูเผื่อเขาออก
ว่าตัวเรื่องเสาห้องน้ำน่ะก็ให้ทางพ่อเพิ่นหามาตัวน่ะ <laughs> อ่าตัว
เลาะเบิ่งไม้ก่อน
เสาห้องไม้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมีงบตั้งห้องน้ำมาอีกบ่
หากเห็นเห็นก็ได้อยู่
อ่า
สองสามเสานี่มี
บ่เสาห้องน้ำตัวนั้นน่ะเสาห้องน้ำ
อืม
ต่างหากตัวนั้นน่ะนะ
สร้างห้องน้ำบ่
แต่ว่าลักรั้วนี่เราสิไปสร้างเอาอยู่หั้นอยู่เพราะว่าเห็นไม้แล้วอะนะเห็น
ตัวอยู่ทางอันบ้านนาชายนั่นบ่เห็น
อ่าว่าทรายเขาเจ้าเอามากองไว้เต็มอยู่อะนะ
เดี๋ยวไปถามลงเรื่องราคงราคาเบิ่งเนาะ
อ่าถามว่าคุ้มราคาแล้วกันเท่าไหร่ก็เราเรารวมกันอยู่บ่จักลักก็
สี่สิบสี่สิบเจ็ดบ่
47ลักเนาะ
สี่สิบเจ็ดหลัก
47ลัก
สามด้านได้
สามล้าน
บ่ได้หลายด้านนะคันว่าสิเอามาแซมยันว่ามันอันนั้นน่ะยันว่ามันติห่างก็อยากแซมก็แซม
แซมวางกลางบ่
ซับใส่อันนั้นก็ยันว่า
ซับใส่แถวกะเนาะ
แซบใส่กลางก็ประมาณ 50 50 พู้นแหล้วเนาะ
ยันว่า เออเพราะว่าเฮานิ่งนิ่งตะนางนี่
หักหักเอาก็คือสิได้อยู่นะลูกว่ามันมันก็
ยันว่านิ่งตะนางแล้วจะมันมันมันห่างแล้วจะมันเตื่อยเนาะยันบ่คือน้ำก็มี
มันมันก็ถี่อยู่เดะ
ก็ได้อยู่
หรือใดๆ
มันก็รักใหญ่อยู่น่ะเนาะโอ้
แล้วตัวนั้นมันมีหนามอยู่เดะเราก็มัดมัดมันมีหนามบักจับก็ดึงใส่กับหนามบักจับเลยนะ
มันจะคือกัน โอ้ยมันมีน้ำจับอะ
ตามธรรมดามันเฮาแอมรักนี่แอมตะข่ายนี่มันมีน้ำอยู่แล้วได้มันมันจังอันบ่เตื้อย
อ่าเชียวหลายมีหนามบักจับซะแล้วมันจั่ง
เออมันต้องมีน้ำเพราะว่าเฮาเกาะหมอนี่มันอาศัยเกาะไปนำแล้วเฮาเฮาสิตอกใส่
อืม
ตอก
รักมัน
อาศัยมันหนามบักจับนะมันดึงมันจึงบ่เตื้อย
เออมันบ่โยเยนั่นปลายมันน่ะ มันสิละเอียดนิ่งคักคันมันมีน้ำน่ะ
อืม เออได้ซะพี่น้องเนาะไปสิเอาจั่งใดก็จั่งว่ากัน แต่ว่าทางผู้ใหญ่น่ะผู้ใหญ่ที่อั่นทางน้ำให้เจ้านี่เด้อว่าสิ่งเด้อที่สิเฮ็ดรั้วให้เจ้าเด้อก็ถือว่ามาแจ้งข่าวก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
แจ้งข่าวดีเนาะ
อ่าแจ้งข่าวดีก่อนเพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ย
ที่ว่า
ก็ได้มายังบ่ทันได้วิภาษามือเด้ดิ
มีข่าวดีเข้ามาแล้วเนาะ
ข่าวดีข่าวดี
ที่ข่าวดี
อ๋อ
มันซึมเข้ามาแล้ว
ก็มาเด้ดิ
ความม่วนชื่นก็มานำเนาะหมอลำอ่ามีข่าวดีเข้ามาพร้อมอีกอ๋อ
เออบ่บ่ชื่อก็มานำแหละมื้อนี้ อาๆๆ
ดีอกดีใจนำบ่สิ่งหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมก็ถือว่ารวมแล้ว17หลักพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราจะออกไปถามเบิ่งว่านั่นก็แจ้งข่าวว่าสิ่งได้แล้วก็สิพาเราขุดได้จังขุดบ่ได้บ่ได้ลักมาพุ่นแหละอืมคอยให้
เขาเขากอง
แล้วไปทีละอย่างเนาะ
เขากองแม่นเนี่ยอย่างอย่างว่าเสาบ่อันนั้นนี่ก็สิอยู่ในประมาณหลักหนึ่งเสาหาหาสามสิบพอกอง
ประมาณนี้เนาะ
คันคันเสาวางแก่นเนี่ยได้
อืม
เพราะว่ามัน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 ต่อมาเลยเนาะ
เออ มันมัน
มันต่อขายต่อเลยเนาะ
เออมันแบบ
สองต่อ
นี่นะ แบบหาหาเห็ดน่ะนะ
เออสองต่อเลยเนาะ
พวก พวกนั่งขายกับพวกหามันต่างกันนั่นแหละ
เออหรือว่าพ่อมีบ่ซะพ่อมี
โอ้ย มันมันหายากนะเพื่อสิฮอด
มีอยู่บ่เนาะ
<laughs> เอาว่าพ่อเฮาก็จะให้ช่างเอานำพ่อนี่แหล้วก็ว่าก็ว่าบ่
เออ
ทีทีเดียวเด้อเนาะ
ก็ว่าเออมันเอามันก็หลายเด้เนาะ
โดย
มันหลายเด้นะหัวนี่เด้บ่แม่นสิว่านั่นเด้
ไม่สี่สิบปลายลักมันบ่ได้น้อยปานใดได้มันแก้รถไถนี่อยากจะได้ก็สิบห้าสิบหกลักนี่ก็เต็มมาแหละ
คำว่า เติบหนึ่งอะเนาะ
เออ ทางกูมือ
ไอ้ไว้ก็เอาแต่เสาห้องน้ำหันเออมันแค่นี้ตัวนี้หกเสาแต่หกเสาแล้วก็ยังขึ้นได้เติบเลยนี่
โดย เออครับ
คือเพราะว่าเฮาอาศัยไม้หนึ่งมาไม้แกนเนาะพอมาหาไม้มันบ่คือไม้ลักหัวนะเออ
เออ ให้มันเอาพวกมาตรฐานด้วยเนาะ
โดย
หนึ่งมาก็ต้องซื้อสองแล้วเป็นไม้เนื้อแข็ง
เออ แม่น เพราะว่าเอามาเฮ็ดห้องน้ำเด้เนาะ
เออ คือละหัวว่าได้จำได้จำหนึ่งมันเอาได้นะ
เออแม่นแล้วหัวนะมันจังว่าอีกซำหนึ่งอะนะก็ได้นะ
โดย
เออ
แต่ว่าเรื่องห้องน้ำนี่สิเฮ็ดจั่งใดห้องน้ำนี่
เออก็คือว่าว่าแหละจะเอาสังกะสีอ้ายเอา
แอ้มเอาบ่
เออ
บ่ได้ก่อเนาะ
บ่ได้ก่อ มันก็บ่มันก็ประหยัดงบเราไปอีกกันได้
อืม
มันก็มันก็บ่บ่หลายปานใดคันสังกะสีมันก็ง่าย
โดย
มันบ่ได้โบกบ่ได้สาบนึงว่ามันก็ไวอะเอาเอาง่ายก็คือต้องการความไวว่าซั่นซะ
เพื่อใช้ไวเนาะ
อาพี่น้องเอ้ยเนาะอาโธ่ไปเด้อบ่สิงเด้อสำนั้นเด้อเด้ออ่าก็ถือว่าได้รู้ข้อมูลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันหรือว่าแจ้งข่าวเพิ่นนำกันมื้อนี้เนาะอ่าทางเราก็สิออกไปถามเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเป็นจั่งใดติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปอีกเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแจ้งข่าวดีบ่สิเพิ่มเติมอีกแล้วยังบ่ทันได้ดำนาง่ายเนาะพ่อเนาะประมาณจักมื้อพอจะได้ดำ
มันวันทิศหนึ่ง
ทิศหนึ่ง
เอ่ อโอ้อันนั้นเนาะฝนก็ฝนก็บ่ตกบัดนี้เนาะเขาเจ้ากายมาทางเช้านี้น่ะเห็นโลกาผงอยู่อ๋อว่าตอนนั้นโดน้ำได้ลิ้นได้หญ้า
ท่วม ท่วมหญ้าท่วมกล้าเบิดเนาะ
อันบ่ตกก็ยังอยู่ได้ของข่อยแถวหลอนคืออันนั้นยังเบิดนะ
เออ อ่า
ก็บ่น่าก็เอาโปมจุ่มลงแสนน้องก็ปุดไปหันทางนั้นก็ปล่อยน้ำใส่เอาผ่านี่ก็ทั้งนี้นึงแต่ก็สิเจาะน้องนี่ลงไปหาพอแต่
ลึกอีหลี
อืม
กล้าเฮามันบ่ถึงอายุแล้วก็เลยบ่เผาดอกอีกทิศหนึ่งคือเดือนหนึง
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปได้อพี่น้อง โอ้ย
มื้อมื้ออื่นนี่ก็เริ่มมาเฮ็ดอันนี้แล้วก่อน
อา
ตอนแรกจะไปหาเลาะเบิ่งเสานี่ไว้ก่อน
เออไปหาเลาะเบิ่งเสานั้น
อ๋อ
เออเลาะเลาะเบิ่งนะว่าจุดใดเฮาไล่ว่าเออมันได้แน่แน่เฮ็ดอันนี้แล้วก็จึงสิไปตัดเอา
ก่อนก็ได้ อืม
อืม
เพราะมันก็อยู่ในอ้อมแอมมันนี่แหละ
โดย
ไปดินตอนนั้นมันก็ไกลโพดก็มันบ่จะมีไม้หังดิน
บ่แซงก็สิค้นคว้าเรื่องไม้ได้มาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะว่าไม้ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดโครงห้องน้ำตัวนี้น่ะ
เอออืมมันอยู่ในในตัวเฮือนนี้
ฮะ
มันอยู่ในพูดตัวเฮือนนี่บ่ตัวนี้
แม่นไม้ไม้ตัวนี้อาจจะเอาไว้เฮ็ดห้องน้ำตัวนี้นะ
แต่ แต่ไม้ตัวตัวนั้นก็สิสั่งสั่งมาต่างหากเนาะ
ตัวนั้นน่ะว่าสิสั่งมาต่างหากตัวนั้น อา
อืมมันก็มีแต่แปดโตนี่
อันแปดตัวบ่แปดตัวก็พอเนาะ
ตัวนั้นเราเราตัดครึ่งเราก็ได้โตไม้นี่มันนี่เด่นไม้คือมัน
โอ้ว่าสิเกยไม้ได้ใดเด้บัดนี้เนาะ
เออ แล้วก็ประกาศสียัวแล้วก็ใส่สียัวฟางสามเซน
มีบ่มีรถแก่นำติ
สามเซนมาพาดอีกสี่ตัวนี้เป็นสี่เป็นแปดแปดพอ
สิเอามาได้ใดเด้
ผากมาไม่หน่อย
พอมีเบอร์โทรตลาดบ่มีบ่เบอร์โทรตลาด
โอ้ยเบอร์เบอร์บ่ได้เสียบจำเบอร์นี่อ่าเบอร์รถตลาดนั่นรถสว่างนั่นเล่นซ้ายนี่น่ะเราส่งถึงที่
มันต้องเอาเบอร์รถตลาดเนาะ
อืมเพราะว่ามัน
ฝากมานำได้อยู่เขาเจ้าเอามาให้อยู่อยู่
มันมีไม้ส่วนหน่อยเด้
แต่ไม้หกเมตรบ่ตอนนั้นบ่แสนสั่งเพิ่นก็ยังเอามาแก้มาให้ได้เฉยยาวหนึ่ง
โอ้ฟาดหลังคา
ไหม้น่ะบ่
เจ็ดเมตรพุ่นบ่จัก
อืมจนหลังคาวิดแล้ว
อันไม้ขาว48อยู่อยู่เรือนแม่น้องเพชรน่ะเลาก็ยังเอาไปได้
อืม
แล้วเราก็ต้องได้เสียเงินให้เพิ่นอีก
ค่าน้ำมันน้ำมันเนาะ
ค่าเออค่าค่าเพิ่นแก่นะ
เออตัวนี้มันมันไล่เอาตัวนี้
โดย
ธรรมดาอยู่เด้อตัวนี้น่ะ
แม่นแหล้ว
ปกติตัวนี้นะ
เออเอาอีกก็ถึกอีกอยู่ใด
เอออาไปหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยไปบ่แซงกันเนาะ
หิวข้าวแล้วบ่
เออไปออกก่อนได้อเราบัดนี้
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
อ่า
ทางบ่ชิงกับคนอันนี้แหละเข้ามาบัด
เออว่าตอนแลงขนได้อยู่ติพ่อเอาดินมาขนมาถมไว้นี่
ได้แล้วคนมา
ถมเฮาถมบ่บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้
ได้อยู่เนาะบ่ได้เฮ็ดตุ้มๆตั้มๆเนาะ
เราบ่ได้ตอกตึ้มๆตั้มได้อยู่เนาะ
เออ
หนึ่งบ่บุกกับเฮาบ่ได้แบบเฮ็ดอยู่ในนี่เฮาเอาเข้ามาตื้มมามันแนวหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเราเราขุดดินเข้ามาเรา
สิ
เออ
ก็บ่ได้
สิเอาโคนดินเข้ามา
เขา
แต่
เออ
ให้
เรา
เขาเอิ้นว่าเอาเข้ามาตื้ม
ไว้หั้นนะ
อืม
เนาะบ่ได้เป็นหยังเนาะบ่ได้จกออกเนาะ
เออ เออหนึ่งมาบ่จกออกสองมาแล้วเฮาบ่ได้บุกเนาะคือถอกอันนี้มันสะมันบ่กลึงกระล่างเด้ขี้ดินซื่อ
มันตึ้มๆตั้มๆนะว่าได้ก็เนาะ
โดย อ่าเดี๋ยวตอนแลงๆค่ำๆบดแดดอ่อนๆก่อนสิพาเราขนดินมาถมไว้นี่นะ
ๆเออโอ้บ่แล้วสิ
พอได้ให้มันแน่นอีกกันเนาะ
บ่แล้วสิเข้าไปเอาสายระดับมาจับขีดเมียนให้นี่นี่
อืมโดยโดยโดยพ่อเอ้ย
เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นน่ะถ้าว่านั้นมื้ออื่นน่ะว่าสิสิเข้ามามื้ออื่นน่ะสิสั่งไม้มานำเลยมื้ออื่นน่ะเพราะว่าจั่งใดก็สิเริ่มเฮ็ดมื้ออื่นซั้นก็เฮ็ดตัวนั้นก่อนแล้วเราเราก็จั่งค่อยเฮ็ดไปตัวนี้น่ะว่าจะได้สร้างเพิ่นก็ช่วยเพิ่นก็เพิ่นย้านเวลาได้คือเราว่าเออเฮ็ดไปเรื่อยๆคือเราน่ะเออจักหน่อยเราก็เฮ็ดได้
อืม เฮ็ดเฮ็ดแนวใดก็ได้เนาะ
บ่ได้ถ่ายที่นี่นี่ได้ถ่าย
เออ
ถ่ายถ่ายถ่ายอืมปรึกษาหารือถ่ายเบิดนะเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ คือช่างก็เพิ่นนึกว่าเพิ่นฟ้าว
เออ บ่ไปชี้ก็ได้บ่แซ่น
หือ
หมุนใช้ก็ได้
ฮะ
หมุนใช้ก็ได้นี่ เอาตัวนี้ทดแทนนะเอาชื่อตัวนี้มาให้ตัวนี้ เอาเอาจากเศษนะเอาตัวนี้ไป อันเดียวกัน
แทนบ่
เออ
เราก็เอาส่ำส่ำแปดโตเนาะ
เออเฮาก็เอาจำเป็นโตไปแล้วก็ซื้อมาแทนตัวนี้กันเก่าแล้วเพราะว่าไม้ตัวนี้มันอยู่กับนี่มันมันก็บ่ใช้เวลากับเฮา
ก็คิดอยู่ว่าว่าสิเว้าอยู่เมื่อกี้นี่ก็
เออ
ทดแทนกันเนาะแล้วจั่งแล้วจั่ง
เออเพราะว่าไม้มันอยู่ในนี่เด้
เอ่อเฮ็ดตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนมาเฮ็ดก่อนเนาะ
เออเฮาจะมาเฮ็ดเฮาก็ซื้อมาไว้แทนแทนคือเก่า
บางเทื่อเรามีรายการกับห้องน้ำเราก็สั่งมาพร้อมกันเนาะ
เออ
อืม
นั่นนะเพราะว่ามันมีไว้อยู่แล้วเนาะมันก็บ่อันนั้นติมันของมูลใช้อยู่
ได้อยู่ เราก็เราก็ซื้อทดแทนกันเนาะ
เออ
เราก็รู้อยู่ว่าเออมูลค่าเราซื้อตัวนี้มาเออเราเอาจักโตเนาะ
โดย
เออ เอาแปดก็ใช้แปดนั่นแห
โดยเราก็ซื้อมา
เออเราเอาไปห้องน้ำเราก็เราก็เราก็เอาเงินในส่วนนี้ไปซื้อมาคือเก่า
ละมาไว้ เออ
โดยอันอย่างไรก็เฮ็
อา
แทน
ดเฮ็ดของเราคือเก่าอยู่เนาะ
เออ
เออ เพราะว่ามันในในห่วงอันเดียวต่างแต่
อื
เออ
คนละปอกม่อง
มันจั่งว่องไวแหน่อันนี้เราจั่งเอามาเพราะว่าแต่ใดคือห้องน้ำเราเฮ็ดนำหลังอยู่แล้วเนาะ
ม
แม่น
เออ
นั่นนะแล้วมันก็บ่ใช้เวลากับเจ้าอีกจะได้ไปเออไปซื้อเอามาผักบ่บ่พอหลวงหลายหั่นน่ะ
โดย
ผู้ที่เสียเวลาเล่นเข้าเล่นออก
อาๆๆ
โดย
กันคือสังกะสีก็ได้มันสั่นแล้วใส่รถเจ้ามาก็ได้
อืม
สมมุติว่า
จั่งซั้นก็ได้แต่เราจั่งเว้าเราก็สิบอกเพิ่นอยู่ว่าเราเอาตัวนี้มาก่อนแต่แล้วบัดเฮ็ดห้องน้ำแล้วจั่งสิเอาตัวนี้สั่งมาก็จั่งใดก็สิได้สั่งมาคือเก่าอยู่แต่ว่า
เออ เออ
อาศัยความว่าเฮ็ดตัวใดก่อนก็เอาตัวนั้นมันก่อนซี้หั้นนะแล้วเรา
แม่น
โดย
จั่งค่อยสั่งมา
แล้วเอามาทดแทนกันคืน
เออ เนาะมันแล้ว
เดี๋ยวก็จะแจ้งทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทีหลังเนาะ
อืม
บอกเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็คือมื้ออื่นเช้านี่ สมมุติข้อยลงเฮ็ดนี่ข้อยมาแต่เช้าข้อยก็ปาดเขายังก็ดึงเอาไม้นี่นี่ไปเฮ็ดแล้ว สมมุติว่า
อืม
หั้นนะ
โดยโดยโดย
มันมาไล่ใส่เพื่อแต่เจ้าไปสั่งไปมานี่ก็สอยเติบได้รถตลาดเขามาบ่ายๆพู้นห้องน้ำก็ยังบ่เฮิงๆตอนนี้บัดปะนอนซื่อๆ
โดย อืม
เอามูลใช้เอาใช้นั่นคือ
เออเอาทดมุนทดแทนกันเนาะ
อะไรก็ได้คือเก่าเนาะ
เออเดียวกัน
ได้คือเก่าได้เฮ็ดคือเก่าเนาะ
คงไม้ก็ยังไม้ระดับเดียวอยู่ซื้อ
อืม
มันก็บ่เอ่อ7-8ตัวคือกันนั่นเนาะ
เออ
โดย
เออเอาจั่งซั้นก็ได้ก็คิดอยู่ได้กินนี่ก็ว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นบ่ทดเอาที่ก่อนแล้วก็เราก็จั่งสั่งเพิ่นมาให้เนาะ
โอ้ห้องน้ำมันก็มาไล่เลยแปดโตมันบ่ได้พอได้เนี่ยหั่น
บ่พออยู่เนาะ
เพราะว่ามันสิเป็นเทิบออกมาบนเรา
10โต
บนเฮ็ดอันนั้นมันมีสิต้นไม้ตัวเกาะออกข้างอีกเด้
อื
มันมีสียัวมีขาวแหน่อีกนะว่าสิยัวขาวของห้องน้ำก็ต่างหากตัวเกาะเทิบมาให้เรานี่ออกข้างนี่ก็ต่างหากมันได้ชื่อตื่มอยู่แล้ว
ม อืม
แต่พอดีแล้วชื่อตื่มก็ใครอยู่น่ะมันมีสุดสังกะสอบสังกะสีน่ะมันสิพอเที่ยวเขาอยู่
ถ้าว่าสิสั่งอารามสิลำลายยันว่าบ่พอเที่ยวเนาะ
อืมโอ้ยวาง7-8เซนนี่เขาก็มันมาบ่ได้แล้วมาได้คือเว่าแล้วมันเว้าเรื่องค่าเรือเหียนค่าขนส่งก็มันไกล
ค่าจ้าง
อืมแม่นได้ค่าจ้างแหละ
ค่าส่งเราต่างหาก
อืม
มันสัตว์มันมาเอามาเองเด้
เออ
ยาวบัดเนาะ
ว่าตัดครึ่งมาบ่
ถึกมาสิต่ออีกอะ
ตัดเฮาก็บ่ฮู้ว่าขนาดของมันเด้บัดนี้
ยังมาต่ออีกดิ
ต่อก็ต่อบ่งามแน่นอนเนาะ
ต่อเป็นมันบ่งามเด้อบัด
โอ้บ่หลายโตเนาะ
โดย
ต่อตัดครึ่งเอา ตัดไม้4เมตรตัดเป็น2เมตรซี้นะ
แบ่งแบ่งครึ่งบ่
อืม
รถมันมีแต่ทางมันมีแต่เม็ดปลายนี่ว่ะเม็ดปลายความยาวมันละเอานะฮอดบ่2
อืม
ประมาณนี้แหละข้อย
เมตร เตื้อยเห็นพาถ่ายลงมา
หากปีปีนั้นน่ะว่าจะเคยสะเคยเอาอ่าแก่นั่นไปอยู่4เมตรไม่แป้นเดะ
จะได้บ่
แก่แก่ไปเรือนแม่น้องเพชรบ่แก่จากหั้นแหละแก่จากหม้องบ่บ่ฮอดแก่งกระเป๋า
บ่ยากบ่
ก็ยากอยู่หั้นแหล้ว
จักจักแผ่น
ประมาณโอ้หลายแผ่นเติบเดะ
คันนี้บ่คือคันตัวก่อน
คันแต่ก่อนนั้น
เออ
อันก่อนนั้นก็ส่ำกันนั่นแหละก็ก็ว่าอันเดียวกันเนาะ
เออคันเป็นสี่ประตูขนาด
เออ
บ่ลื่นกันดอกความยาว
จะไม่ปลง
แต่ว่าเราเอาข้าวเด้ใส่ข้าว50โลบ่
ทับปลายบ่
ทับตึบไว้
ทับปลายได้บ่
อา
ทับทางเหงาไว้ติเนาะ
ทับตึบ อืมทับตึบไว้แล้วก็
อันนี้ก็จะเอาปูนเอาปูนทับ
เออกับปูนก็โอเค
อืม แบบซื้อปูนแล้วก็ทับส้นทับหัวเลย
บ่ เพราะไม้มันแข็งนะ48เนาะ
แม่น
มันแข็งอยู่แล้ว
จะบ่ได้อยู่บ่จัก
บัดนี้เฮาใส่เฮาเฮาก็บ่นั้นเฮาเฮาบ่บ่
เออ
เอาปูนทับ
ใส่ยายเฮาเอาใส่แบบให้มัน
ใส่โคมกัน
เราใส่ปุ๊บ
แข็งนะ
แล้วก็มัดเลย
แล้วเอาปูนเทิบเลยนี่
ทับทับสะเหง้าไว้
เขาจะเพราะว่า
โอ้ง่ายว่า
แต่ว่าเฮาเอาไม้ใส่แล้วเฮาเอาลวดมัดบัดนี้
ปูนเขาก็ซื้อมาเพราะว่าปูนยังสิซื้อมาอยู่แล้วนี่
อืม
เฮาเฮาเอาลวดมัดแบบบ่ให้
เออๆๆมันแล้วมันแล้ว
บ่บัดนี้ละเฮาเฮาสิมีบ่อนเฮามัดเชือกนะมัด
ไม้มันออกแต่กันนะนะ
ค่อยมาเนาะได้อยู่
เออ
มัดมัดดึงขึ้นมาเทิงอะเด้
มันก็บ่ได้ไกลได้ทางมันก็บ่ได้ยาก
เออทางก็ง่ายๆเนาะคำว่าทางยากยังว่าเราบ่กล้าแก้
อืม
เฮา
มาแล้วเอาเชือกเอา
มาเนาะ
เราก็ค่อยขับมาเนาะ
เชือกมัดมัดเทิงแล้วก็
แม่นเฮาเอาลวดมัดบ่ให้มันออกแต่
เน่งลงไปมัดกลางมันนี่
อื
กันไม้นะแล้วก็เอาปูน
ม
ถึงถึงโจะแม่น
ทับบัด
เออๆ
นะ
เพราะว่าจะปูนก็ยังสิซื้อมาเทนี่อยู่แล้วนี่เนาะ
โดย
ปูนจัก
อืม
แม่น
ห้าศอกนี่ทับเข้าไปปุ๊บนี่ปื้ย
โอ้หาเชือกก็ 200กว่าโลเลย
เออ
อยู่คักปานหยัง
บ่ได้ได้
สอบละ50
เออ
เอาเชือกมัดน้ำแน่ก็ได้
150
มัดผู้มัดย้อนไปวิดรถนะมัดแล้วถึงขึ้นมานะถึงมามัดใส่รถแม่นอีกนี่
250
อืมๆมีวิธีได้เอาน่ะ
มัดทวงนะ
อืม
แบบเฮาแก่ไม้ยาวมัดบ่ให้มันดึงให้บ่ให้มันโยมรถ
เพราะว่าไม้สี่ไม้สี่แปดมันก็แข็งอยู่แล้วเนาะมันบ่คือไม้แป้นเนาะ
เออ อ่าแต่เด้อเงือกเงือก
อืมเฮาโอ้โหบกัน
เออ
เงือกบ่น่ะบ่
เป็นติ
โอ้มันเป็นบัดมัน
เออ
แก่ตั้งแต่พู้
อ่อนมันให้โยมแล้วรถ
เราก็
ลงบ่ฮอดแก้งกระเป๋าพู้ก็เห็นบ่
เราก็นั่นก็มัดมัดถุงหยอกถุงยางใส่ปลายมันก็ว่านั่นก็เนาะ
เออมันได้มัดอยู่แล้วคันพ่นท้ายรถจากห้าสิบเส้นแล้วมันเขาให้มัดอยู่แล้วเพราะ
แม่นมัดถุงยางใส่
มันผิดระเบียบเขามัน
เออก็ผิดอีกแล้วเอาไปแก้แล้วก็ผิดอีกแล้วก็ตำรวจเฮ็ดก็ง่วย
แกกันเสียดิ
บ่แล้วตำรวจให้กระบอกนี่นะไปใกล้มันกระเทินเนี่ยป้อมหน้าก็ใกล้
เออ
ว่ามาพี่บ่ค่อยมีตำรวจหรอก
อีก
เอ๊ะตำรวจก็
ทอน้ำมุมนี่แหละ
เช้านี้ก็อยู่จังหวัดนะเช้านี้ก็
อันนั้น
ในใน
โอ้หลายบักใหญ่หนึ่ง
ในทางแบงนี่นะ
ด่านใหญ่บ่
แม่น
ในนี้
โอ้ย
น้อยบ่ปัญหานะ
คือเป็น
บ่ซะเนาะพี่น้องเนาะขอจบคลิปไปก่อนมื้อนี้ก็ทางว่าแสนมาแจ้งข่าวดีว่าสิง ดีใจบ่ว่าสิง
อ่าดีใจอยู่
ดีใจเนาะอ่าขนาดท่านได้พิดเฮือนพิดกันขึ้นงามดีก็โอ้ข่าวดีล้นหลามเลยเนาะทางว่าสิงพี่น้องเอ้ยอ่าดีอกดีใจนำเนาะแต่ว่ามื้ออื่นทางแต่พ่อก็สิได้เริ่มงานเนาะพ่อ
แม่นแม่น
<laughs> อ่าเริ่มงานเอาทางเราก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะยืดยาวพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเซนก็หิวข้าวแล้วเนาะบ่เซนไปสาวบ่สิงเนาะสบายดีเด้อบ่สิงเด้อเนาะสบายดีนะพ่อเนาะสบายดีสบายดีบ่แซนคนรอ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เออ เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
เออเชิญ
FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะเพราะว่าช่วงวิวเนาะช่วงวิวบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะฝากให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะอ่าคนละไลค์คนละแชร์เนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี。